I was busy thinking.
สวัสดีครับวันนี้เรามีแอปถ่ายวิดีโอแบบ vintage นะครับมาแนะนำนะครับผมนั่งเล่น iPhone อยู่นะครับแล้วก็ดูใน store นะครับเราไปเห็นเอ้ยแอปนี้มันโฆษณานะครับว่าเป็นแอปแนะนำนะครับ ผมลองโหลดมาเล่นใช้ได้นะครับอันนี้ง่ายมากนะครับมันก็คือ เอาไว้ถ่ายวิดีโอโดยที่มันมีฟิลเตอร์เป็นภาพเก่าๆภาพ vintage นะครับให้เราใช้ได้เลยนะครับอ่ะ แต่ว่าในเนี้ยมันมีทั้งฟรีและเสียตังค์เสียตังค์คือยังไงเสียตังค์คือ ฟิลเตอร์บางตัวล็อกนะครับ แอปสมัยใหม่เป็นหมดเลยนะครับคือบางตัวล็อก คำสั่งเซฟละเอียดสูงๆล็อกนะครับก็คือให้ใช้ฟรีบางตัวนะครับสามารถเซฟได้แต่แค่นั้นก็พอครับเราเอาแค่ฟรีก็พอเราไม่ต้องเสียตังค์โหลดก็ได้นะครับอ่ะพิมพ์ตามนี้นะครับเนี่ย RTRO เนี่ย Camera เนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจนะว่า Android มีหรือเปล่าเพราะว่าเครื่องผมตอนนี้ไม่มี Android นะครับถ้าใครมีลองดูหน่อยถ้ามีก็คอมเมนต์บอกหน่อยหรือไม่มียังไงก็บอกกันหน่อยนะโอเคเปิดเลยปุ๊บ เนี่ยเปิดมาแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างบนข้างบนก็เป็น setting นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ ด้านขวานะครับก็เป็นคำสั่งแบบ เลือก frame rate นะครับแต่ว่าช้าก่อน พอเลือกปุ๊บ อันนี้คือเสียตังค์นะครับ buy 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 เนี่ยเห็นไหมครับเราไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ ไอ้พวกปรับพวกนี้มันปรับไม่ได้นะครับเพราะว่าของฟรีปรับไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็คำสั่งถ่ายรูปนะครับก็คือตรงแดงๆก็กด ไอ้ถ่ายวิดีโอนะครับ ผมกดแล้วมันถ่ายรูปไม่ได้นะมันเหมือนถ่ายวิดีโอได้อย่างเดียวอะ อ๋อ Photo Capture อ๋อโอเคแต่จะถ่าย Capture รูปก็ต้องเสียตังค์นะครับสรุปฟรีคือได้แค่วิดีโอนะครับกดมันก็อัดได้1 นาทีเห็นไหมครับมันขึ้นเลข 1.00 อันนี้คืออัดสูงสุดได้1นาทีนะ เดี๋ยวมาดูคำสั่งตัวฟรีกันนะครับ เนี่ย อันนี้ไม่ต้องเลือกครับสรุปมันมีฟรีอยู่3อันเองนะครับเนี่ยอันแรก นะครับอันนี้ฟรีไหม ไม่นะ ไม่ฟรีไม่ฟรีสรุปฟรีมันอยู่3อันนะครับแต่ว่าผมว่ามันสวยอะอย่างเงี้ย อันแรกเนี่ย ARIA อันนี้ตัวแรกครับมันก็จะแบบ เห็นไหม มันก็จะเป็นเม็ดๆเก่าๆนิดนึงนะครับอย่างเงี้ย อันที่สอง นี่ขาวดำแบบนี้นะครับ มันกดเข้าไปเพิ่มแต่งไม่ได้แล้วนะเหมือนสำเร็จรูปนะครับ อันที่สาม นี่เรนเจอร์นะครับเห็นไหมกับฟึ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 บ ฟึบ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  วิธีใช้ก็กดสีแดง record นะครับเสร็จแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวผมลองอัดให้ดู เอานี้นะ แล้วก็ไปใส่ sound นะแบบ ภาพเก่าๆ มันได้1นาทีมันจะนับถอยหลังเห็นไหมสมมุติเรากดเสร็จแล้ว มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับคำสั่งด้านล่างซ้ายกดเข้าไป นะครับ
แล้วก็ไปใส่ซาวนะแบบ
เฮ้ยมันให้ตัดต่อได้เลยนี่นาเห็นไหมครับ
ภาพเก่า
สามารถนี่
ๆมันได้1นาทีมันจะนับถอยหลังไงเห็นไหม
ได้ไหมตัดได้เลยไหม ตัดได้เลยนะครับ
ก็ไปใส่ซาวนะแบบ
กด กรรไกรปุ๊บ
ภาพเก่า
ซอยให้เลยปะ
ๆมันได้ 1นาทีมันซาวนะแบบ
ตัด crop ก็ได้นะ crop สัดส่วน
ภาพเก่าๆ มันได้1 นาทีมันซาวนะแบบภาพเก่า
crop สัดส่วนแล้ว ตัดได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจอาจจะต้องกด save เลยก็ได้นะครับ
ๆมันได้1 นาทีมันซาวนะแบบ
แล้วก็ด้านบนก็เป็นเสียงเป็น
ภาพเก่า
watermark ช่างมันนะครับของฟรีก็ต้องมีเนาะ
ๆมันได้1 นาทีมันซาวนะแบบ
กด save ปุ๊บ
ภาพก็ไปใส่ซาวนะแบบ
เนี่ยมันก็ save ให้เรานะครับ
ภาพเก่า
ก็เนี่ยกดปุ๊บ
ๆมันได้
ไปดูในไฟล์นะ ไอ้ผมว่ามันก็ใช้ได้ของฟรีอ่ะนี่เห็นไหม crop ให้แล้วเมื่อกี้เลือก crop นี่ ก็เอาไว้อัพลง story นะครับเพราะว่า story เนี่ยไม่ควรจะเกินนาทีนะครับแค่นี้ก็พอแล้วเอาไว้แบบถ่ายแต่ว่ามันผมไม่เห็นปุ่ม ถ่ายสลับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ หรือว่าไปซ่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้ผมไม่เห็นเนี่ยหน้าจอมันน่าจะต้องมีสิมันสามารถแตะแล้วก็ดึงลงดึงขึ้น ดึงสีให้มันมืดหรือให้มันสว่างได้นะครับมันดีตรงนี้แหละนะครับ ลองดูฮะลองดูของฟรีเอาไปใช้ดู นะโอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคลิปนี้สวัสดีจ้า